การปฏิบัติธรรม ถ้าจะให้เร็วนะ ต้องมีสติรักษาจิต ถ้าเรามีสติรักษาจิตอยู่ ในทุกขณะ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ทั้งในรูปแบบ ทั้งในชีวิตประจำวัน จิตใจจะพัฒนาเร็ว ทำไมการมีสติรักษาจิตมันจึงเร็ว ก็เพราะว่า ธรรมะมันเกิดที่จิต อกุศลมันเกิดที่จิตนั่นแหละ การปฏิบัติธรรมก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือขนเอา บาปอกุศลออกจากใจ คือขนออกทิ้งออก แล้วก็เจริญกุศลให้เกิดขึ้น ที่จริงเราขนบาป ขนอกุศลออก กุศลก็เจริญขึ้นเองตามลำดับ การมีสติรักษาจิตนี่มันจึงทำให้ จิตใจพัฒนาไว รักษาจิตยังไง เมื่อบาปอกุศลเกิดขึ้น ให้รู้ทันคือมีสติรู้ทัน อย่างเช่นความโลภเกิดขึ้นเราก็รู้ ความโกรธเกิดขึ้นเราก็รู้ความหลงเกิดขึ้นก็รู้นะ เมื่อเรารู้ทันในความโลภก็จะดับความโกรธก็จะดับความหลงก็จะดับ คือบาปอกุศลมันจะไม่ เข้าไปเพิ่ม หมายถึงมันจะไม่เพิ่มบาปขึ้นในจิต นอกจากจะไม่เพิ่มแล้วมันจะลดลงนะเพราะมันไม่ได้อาหาร ถ้าเราขาดสตินะ กิเลสเกิดขึ้นมันก็ไปสนองมันอย่างเช่นโกรธเกิดขึ้น ก็ไปโกรธตามมันไปพูดตามความโกรธไปตามความโกรธ ในขณะนั้นน่ะมันได้กำไรกิเลส มันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จากน้อยก็เป็นมาก ก็กลายเป็นว่า ไปสนองกิเลสให้กิเลสมาทับถมจิตใจ มันก็ยิ่งต่ำลงต่ำลง แทนที่มันจะพัฒนาขึ้น ก็ต่ำลง แทนที่จะสว่างก็มืดลงเห็นไหม ดังนั้นการมีสติรักษาจิตนี่มันจึงเป็นหนทางที่ไว ก็เหมือนกับเราอาจารย์เคยเทียบบ่อยมีตุ่มน้ำอยู่ตุ่มหนึ่ง ซึ่งตุ่มน้ำมันก็ตะกอนมันก็มีอยู่แล้วขุ่น วางอยู่กลางแจ้ง ตุ่มน้ำก็มีขุ่นอยู่ด้วย ถ้าเราต้องการให้น้ำมันใสเราก็เติมน้ำใสไปทุกวันทุกวันเติมทีละขันสองขัน น้ำใสก็ไล่น้ำขุ่นออกหมดน้ำใสที่เติมไปเหมือนกับ บุญกุศลหรือการภาวนาที่เราทำ แต่ถ้าบางคนไปเติมน้ำขุ่น เติมน้ำขุ่นเข้าไปเติมน้ำขุ่นเข้าไปมันก็ยิ่งขุ่นเข้าไปอีกน้ำขุ่นเปรียบเสมือนบาปอกุศล เพราะนั้นให้เราเติมน้ำใสอย่างเดียวเพื่อไล่น้ำขุ่นน้ำขุ่นอย่าเทเข้าไป น้ำขุ่นก็คือโลภะโทสะโมหะกิเลสทั้งหมดนั่นแหละ ถ้าเรามีสติรักษาจิตเนี่ยมันจะเพิ่มเข้าไปไม่ได้ บางทีนักปฏิบัติธรรมไม่รู้นะ เคยเห็นมาเยอะ ขณะปฏิบัติธรรมก็ยังโกรธกัน <coughs> ยังริษยากัน ยังแข่งแย่งชิงดีกัน ซึ่งเขาไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นโทษต่อใจ โกรธกันเกลียดกันริษยากันพวกนี้มันก็เพิ่มกิเลสเข้าไป ทั้งที่ตัวเองปฏิบัติธรรมอยู่ แต่กลับไปเพิ่มกิเลสมันก็ยิ่งมากขึ้น จิตใจก็ต่ำลงต่ำลงต่ำลงมืด ในที่สุดก็ เอ๊ะทำไมโยมไม่ได้สมาธิทำไมโยมไม่พัฒนาเหมือนเพื่อน ทั้งที่ปฏิบัติมา20-30 ปีจนแก่แล้ว มันจะพัฒนาได้ไงมันเพิ่มแต่กิเลส ให้เรามีสติรักษาจิต ให้รู้ทัน เราจะมีสติรักษาจิตได้เราต้อง มีเครื่องอยู่คือวิหารธรรม วิหารธรรมที่ถูกต้องก็คือสติปัฏฐานสี่อันนี้ได้แสดง มาหลายปีแล้ว หรือถ้าใกล้เข้ามาบางคนก็อาจจะอยู่กับพุทโธพุทโธ บางคนอยู่กับลมหายใจบางคนอยู่กับอิริยาบถเคลื่อนไหว อย่างเช่นเราอยู่กับพุทโธพุทโธแล้วเมื่อใดที่มันโกรธขึ้นมาเนี่ยคำพุทโธจะหายไปมันจะรู้ทัน เมื่อคำว่าพุทโธหายไปมันก็รู้ทันว่าอ๋อจิตมันโกรธ ก็ไม่ต้องทำอะไรมัน ก็กลับมาที่พุทโธ ความโกรธก็ ทำอะไรเราไม่ได้ เมื่อมันโกรธเกิดขึ้นเราไม่ตามมัน ความโกรธภายในก็จะลดลง เพราะมันไม่ได้สนองมันไม่ได้อาหาร อันถ้าเรารู้ทันกิเลสทุกอย่างนี่ มันจะเพิ่มเข้าไปไม่ได้พระเจ้าจึงสอนไว้ ในสติปัฏฐานสี่ ในเรื่องมีสติรักษาจิตท่านบอกว่า เมื่อจิตมีราคะ ก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะ เมื่อจิตไม่มีราคะ ก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีราคะ เมื่อจิตมีโทสะ ก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะ เมื่อจิตไม่มีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีโทสะ เมื่อจิตมีโมหะก็รู้ชัดว่าจิตมีโมหะ เมื่อจิตไม่มีโมหะก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีโมหะ เมื่อจิตหดหู่ก็รู้ชัดว่าจิตหดหู่ เมื่อจิตฟุ้งซ่าน ก็รู้ชัดว่าจิตฟุ้งซ่านอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เอามาแค่นี้พอที่จริงท่านตัดไปถึง16อาการ อันนี้ยกมาเบื้องต้นเพราะวันนี้เกิดบ่อย พระเจ้าสอนให้เรารู้ทัน อย่างเช่นเมื่อจิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะ พอเรารู้ทันปั๊บมันดับลงครอบงำไม่ได้จิตเรา ตั้งมั่นมีผู้รู้อยู่ ท่านก็บอกว่าเมื่อจิตไม่มีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีโทสะ มันจะเห็นได้ว่าขณะมีโทสะนะมันทุกข์ มันอึดอัดมันกองทุกข์ เมื่อมันดับไปแล้วแต่ผู้รู้มันจะเป็นสุข จิตมันจะมีปัญญาไงว่า กิเลสนี่เป็นทุกข์ การไม่มีกิเลสเป็นสุขมันจะเห็นได้ แล้วมันจะเบื่อหน่ายต่อกิเลส อันกิเลสตัวใดมาเรามีสติรู้ทันเนี่ยมันจะรักษาจิตเรา เมื่อเรามีสติรู้อยู่อย่างนี้ ศีลก็จะบริบูรณ์ขึ้นมา มันจะไปคิดละเมิดศีลเราก็รู้แล้วมันก็ไปไม่ได้ พอสติรู้ทันรู้ทันศีลก็บริบูรณ์ทุกข้อเลยบริบูรณ์ขึ้นมา อริยมรรคมีองค์แปดก็จะสมบูรณ์ขึ้นมาโพชฌงค์ก็จะบริบูรณ์ขึ้นมา ขณะรู้อยู่ก็เป็นการเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่แล้ว ท่านมีสติรักษาจิตไว้เนี่ยศีลก็บริสุทธิ์ขึ้นมาสมาธิก็ตั้งมั่นขึ้นมาในสุดปัญญาก็เกิด เป็นการปฏิบัติที่รัดสั้น แต่ส่วนมากมันจะเผลอ เนี่ยตัวปัญหามันรู้อยู่เส้นทางแต่มันเผลอ โดยเฉพาะในชีวิตประจำวันเนี่ย กว่าจะรู้เรื่องได้กว่าจะรู้ว่าเผลอนี่ก็ยาวเลยใช่ไหม บางคนโหยเป็นหลายนาทีบางคนเป็นครึ่งชั่วโมงบางคนเป็นชั่วโมง ฟุ้งแหลกลานเนี่ยไม่รู้ตัวเองก็มี เราต้องฝึกบ่อยๆ ซ้อมบ่อยๆจำไว้ว่ามีสติรักษาจิต ก่อนที่จะ ดับขันธ์ปรินิพพานพระเจ้าก็สอนเรื่องสติไว้นะ ย้ำลงที่สตินี่แหละ หันตถานิภิกขเวอามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาทิตะ ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจานี่เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า ท่านทั้งหลายเนี่ยจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด คือตราบใดที่เรามีกิเลสอยู่นี่เราจะไม่เสียเวลา ให้สิ่งอื่นจะพยายามละกิเลสให้ไว เร็วด่วน ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง เจริญสติปัฏฐานสี่อยู่เต็มกำลังความสามารถเรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ถ้าเรามีสติรักษาจิตนี่สติปัฏฐานสี่ก็จะค่อยบริบูรณ์บริบูรณ์ขึ้นเต็มหมดเลย อันนี้เป็นหลักที่ถูกต้อง แม้แต่ในโอวาทปฏิโมกข์ ที่พระพุทธเจ้าสรุปหลักธรรมให้เหลือสั้นที่สุด ว่าในศาสนานี้สอนอะไรบ้างท่านสอนสรุปลง ในโอวาทปฏิโมกข์ สัพพปาปัสสะกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เอตังพุทธานสาสนัง นี่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หนึ่งการไม่ทำบาปทั้งปวงสองการทำกุศลให้ถึงพร้อมสามการชำระจิตให้ขาวรอบ ถ้าเรามีสติอยู่ที่จิตนะ รู้สึกตัวตลอดคือตื่นรู้อยู่ตลอดเป็นผู้ไม่หลงอสัมโมหะสัมปชัญญะไม่หลง อะไรเกิดขึ้นกิเลสเกิดขึ้นมันก็รู้ทันรู้ทันมันก็ไม่ไปทำบาปมันเป็นการปิดบาปเลยนะ มีสตินะมันปิดบาป เมื่อรู้ทันเป็นการไม่ทำบาปทั้งปวง ขณะที่รู้ทันสติมันก็ได้เจริญสมาธิก็ ตั้งมั่น ถ้าเรารู้บ่อยบ่อยบ่อยไม่เผลอ เมื่อจิตไม่ออกนอกสมาธิก็เกิดขึ้น ก็จะได้สติได้สมาธิ นั้นการที่เรามีสติรู้ทันเนี่ยก็เป็นการไม่ทำบาปทั้งปวงด้วยในขณะนั้นก็เป็นการเจริญกุศลให้ถึงพร้อมด้วย เมื่อทำไปมากๆข้อสุดท้ายการชำระจิตของตนให้ขาวรอบก็จะเกิดขึ้น ไอ้การชำระจิตของตนให้ขาวรอบมันเป็นผลเป็นอานิสงส์ ซึ่งยกขึ้นเป็นผลของการที่เราไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลถึงพร้อมในสุดจิตจะขาวรอบ ทำเหล่านี้จะทำให้บริบูรณ์ได้ก็ต้องเมื่อเรามีสติ การที่กล่าวว่าให้มีสติรักษาจิต สติโลกัสมิชาคโรสติเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลก โลกก็คือตัวเรานี่แหละโลกของความคิด เราจะตื่นออกจากโลกของความคิด ต้องอาศัยสติพอรู้ธรรมมันก็หลุดออกมาตื่นรู้ เป็นผู้รู้ผู้ตื่น สติสัพพัทธปัตถิยาสติเป็นที่ต้องการในที่ทั้งปวง สติมโตสทาพัทธังผู้มีสติเป็นผู้เจริญทุกเมื่อ สติมโตสุเวเสยโย ผู้มีสติย่อมประเสริฐทุกวัน สติมาสุขเมทติ ผู้มีสติย่อมได้รับความสุข อันนี้เราสนใจเรื่องการมีสติให้มีสติเป็นใหญ่มีสติเป็นประธานมีสติทุกเมื่อ รับรองเลยการปฏิบัติธรรมนี่เร็ว ถ้าขาดสติก็ถอยหลัง จึง ฝากธรรมะไว้ว่าวันนี้ <coughs> ฉันเสร็จอาจารย์ก็หยอกจาริกธุดงค์ นู่นแหละห้วยคายแข้งทุ่งใหญ่นเรศวรนู่นแหละชายแดนพม่า อาจจะไปหลายเดือน ก็เลยฝากธรรมะสุดยอดไว้เลยว่า ถ้าเรามีสติ รักษาจิต สมควรเจอแล้ว